สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาตะลุยกินของกินในตลาดประชาเอื้อกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
ไปกันเลยค่ะ พี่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 ซื้ออะไรคะ พี่คะพี่ซื้ออะไรคะ
ซูชิกับโรตีค่ะ
มีอะไรแนะนำบ้างคะ
โรตีค่ะโรตี
ขอดูโรตีหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ ใส่กล้วยค่ะ
โหน่ากินมากค่ะ แล้วอันนี้อะไรคะ
ซูชิค่ะซูชิ
ว้าว ชิ้นละเท่าไหร่คะ
สิบบาทค่ะ
ถูกมากใช่ไหมคะตลาดนี้
ใช่ค่ะ
ผ่านค่ะ ไปกันต่อค่ะทุกคน ยูทูบนะ กินป่ะ อันเซิร์ตอันเซิร์ต อะไรอ่ะ อ๋อ กี่บาทอะ แล้วมัน แซลมอนค่ะทุกคน ชิ้นแค่สิบบาทเองนะคะ ชิ้นบิ๊กๆเลยค่ะสิบบาทค่ะ กินเหรอ กิน ไม่มีตังค์ กินแก้วเดียว ฟังรับติปัง ฟังรับติปัง
คุณรู้แล้วกินอะไร
เดี๋ยวมาค่ะ
โอเค ของน้องน้องใส่สองแยมใช่ไหมลูก โอเคเรียบร้อยของน้อง นี่ของพี่ โอเค น้องได้แล้ว จ่ายเรียบร้อยแล้วใส่ถุงไหมลูกไม่ต้องใส่ใช่ไหม ของเรื่องให้เรา
สวัสดีค่ะ นี่น้องกบ อันนี้คือตัวนี้ค่ะ
ทานเนยก่อน
เหมือนมากคุณลุง
จะทานเนยก่อน
เนยฉ่ำๆเลยค่ะ
เลยจำจำเลยเนย เลยจำ
อันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยว
ตลาด ตลาดเอื้ออารี
แยมฉ่ำๆค่ะ
เจมจำจำ
ร้านคุณลุงใจดีมากค่ะ
เจมจำจำโอเคได้เลยแล้วแต่ลูกค้าต้องการแบบไหนบอกได้เลย
พอแล้วค่ะ
ราคาถูกด้วยครับวันนี้กี่บาทเลยครับพ่อค้า
ค่ะ
นะยี่ยี่สิบจ้า
กี่บาทคะ โอ้ถูกมากค่ะ
จ้าตลาดที่ก็มีนะจ๊ะลูกเองนะ
ได้ค่ะบริการดุจดั่งญาติมิตรค่ะ เอาเดิน
นี่ทุกคนผมมีร้านเด็ดอยู่หนึ่งร้าน หมึกย่างจิ้มรสเด็ด
ตามไปค่ะ
ขายไงครับพ่อค้า
ว้าว
ส้มนาวเป็นหน่วย
ไปกันต่อครับพี่ขิง
ต่อไปจะพาไปซื้อน้ำกันนะครับหิวน้ำซื้อต้องมีน้ำด้วย
จัดไปครับ
ตั้งเดินนำมาเลยครับ
ลุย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 
ครับปลาหมึก
น้องซื้อน้ำ
ย่างสดๆครับใหม่ๆร้อนๆเลย
น้องซื้อน้ำ หลบให้น้องก่อน
อืม สุดยอดครับอันนี้
ลุงให้แบบบิ๊ก
น้ำโค้ก
ๆขอบคุณค่ะ
ไม่กี่บาท
แก้วสี่สิบเองถูกมากค่ะ คุณลุงลดให้ด้วยใจดีมาก ไม่ใช่แบบ
นี่ของ น้ำจิ้ม ขอบคุณค่ะ
กล่องเท่าไหร่คะ
ห้าสิบค่ะ
โชว์ความหวานนะคะ ไข่หมึกหวานไหมคะ
หวาน
อะไรอ่ะ
เนี่ยครับเมื่อกี้ผมได้วนกลับไปซื้อกล้วยทับมานะครับชุดละสามสิบนี่ครับ ทีมเสิร์ฟครับ เสิร์ฟโอ้หยุดแม่
อุ้ยหก
เสิร์ฟ
ตัดออกนะคะคำนี้เดี๋ยวเราไปชิมกันที่โรงเรียนค่ะ
ไปครับ
ไปค่ะ
พี่คะพี่พี่ขับก่อนพี่
ครับเมื่อกี้ผมไปซื้อได้ไปซื้อไอ้ของกินจากตลาด เอื้ออารี นะครับผมได้ซื้อนี่ กล้วยทับ เจ้าโบราณครับ นี่ น่ากินมาก น้ำราดเขาเข้มข้นมากเลยนะนี่ผมกินให้ดู จิ้มไปไง นี่ครับ
หืมนี่แหละ รสชาติที่ข้ารอคอย
อืม อร่อยครับ คำหนึ่งเลยมั้ง อืม ครับ
มาค่ะวันนี้เรามารีวิวซูชิที่ตลาดเอื้ออารีค่ะ เอ่อชิ้นละสิบบาทนะคะ ได้ชิ้นบิ๊กๆเลยค่ะ นี่อัน มันเริ่มเทิมเลยค่ะ แถม โชยุสองถุงแล้วก็
วาซาบิ
วาซาบิอีกหนึ่งถุงค่ะ วาซาบินี้เผ็ดเปล่าไม่รู้ต้องลอง
พอเฮียนะ
ไม่เผ็ดกูกินประจำ
อืมจำม้อยมาให้มันกินเขา
เอ่อเราจะไม่ราดนะคะ เดี๋ยวมันจะเสียรสชาติเราจะใส่ข้างนอก มันเป็นวิถีชีวิตการกินซูชิของเด็กบ้านๆค่ะ ตัดภาพตัดภาพไปข้างๆนะคะ เขาก็นั่งป้อน เอ่อกล้วยทับกันค่ะเราก็
君の虜になってしまえばきっと。
เอ้ยเขาทำบน เรากินอันนี้กันก่อนนะคะ
ไม่ใช่แตงกวา
จิ้ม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  เฮ้ยแล้วกูกินได้เหรอ ลืม นี่ค่ะ มันกินชิ้นนึงไม่หมดนะคะต้องกินสองคำ
นิสัย
แอบคิดว่าเห็นไหม
คุณหนู
อืม
ตอนนี้ของเดียวหมดนี่หัว
กินวาซาบิ
อร่อยมากค่ะ
มัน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 ไม่ได้มีไม่ใช่เหรอ
อืมวาซาบิขึ้นจมูก พอแล้ว
ไม่อร่อยอ่ะอ้วนเขาไม่รู้ว่ามีร้านกล้วยพับตรงนี้เลยเขากิน
อันนี้ก็เป็นแซลมอน อร่อยเหมือนกันค่ะ ข้าวปั้นชิ้นโตๆนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็นซูชิโร่นะคะ เราต้องกินคำเดียวค่ะเพราะซูชิโร่มันจะแซ่บในคำเดียว
กินไม่ได้
อืม รีวิว
คำแรกติดใจครับ
ขึ้นจมูกค่ะ
คำต่อไปติดคอครับเนี่ยอยู่คอแล้ว
อันนี้รีวิวแบบกินแบบป๊อปขยะ
อร่อยมากค่ะ เรา ถึงเราจะไปเย็บปากมาแต่เราก็กินได้ค่ะไม่หวั่น
นี่ค่ะ นี่คือแพนเค้กนะคะ นี่เรากินไปแล้วนะคะ ระหว่างทาง มันเป็นรูปกบเคโรเราจะมาซิมกัน
มองหน้ากูทำไมตอนนี้
รสชาติเค็มค่ะ มันคือแป้งค่ะ โละเหลือแต่เคเละแหละ
มีสตินะคะ เพราะว่าการที่คุณเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย คุณจะเป็นบ้าจริงนะคะ
ไปฟังมาครับนี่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 ทางนี้นี่นี่ดูมาดู insert ครับ insert
มันแย่งขายของอ่ะ
สลัดโลครับนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดครับเด็ดพอๆกับร้านปลาหมึกเลยนี่
นี่ค่ะแซลมอนค่ะแซล้
เฮ ย
โผล่มาจาก
เฮ้ยทำยา ตื้อตื้อ
A few minutes later. One hour later.
นี่ครับ ต้องยกถ้วยน้ำจิ้มอย่างนี้นี่ นี่
นี่ไหนอะ
ครับ นี่นี่นี่
ครับเร็วๆครับ
เร็วๆจะกินด้วย
ดิ
เออ
คำเท่าเท่าแล้วหกแล้วหลุดแล้วโอ้ไม่เป็นไรอย่างนี้แหละ นี่ จิ้มเข้าไป นะ
ยะ
จิ้มเข้าไปปุ๊บจิ้มแล้วนี่ อร่อยเต็มคำ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
มันได้ มาขอ
กินด้วย
อืมอ๋อ
ไม่ใช่ของเรานะคะเรา
อะไร
มาค่ะเรามาต่อกับไก่ย่างข้าวเหนียวกันนะคะไก่ย่างอันนี้ชิ้นใหญ่มากค่ะมันน่าจะเป็นเครื่องในนะคะหนูหยิบเครื่องในมาไม้ละห้าบาทเองค่ะถูกมากแล้วก็ข้าวเหนียวห่อห้าบาทค่ะ ซื้อมาสองห่อ
หัวแตก
อันนี้น่าจะเป็นเครื่องใน
เปลือก
กิน
เอา
อ่าคนนี้จะเป็นคนรีวิวนะคะ
โอ้ย
อร่อยมากค่ะ
อืม
ข้าวเหนียวด้วยค่ะ
อ่า
มาต่อกันเลยนะคะ
อีเซฟ
อ่าเราจะกินอันเล็ก
อยู่นี่แหละ
รสชาติถึงเครื่องค่ะไม้แค่ห้าบาทเองนะคะ ไปตามกันได้ค่ะ